ขอเชิญท่านรำพูลตันติวณิชชานนท์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูลตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเก้าพรรคไทยสร้างไทยนะคะดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องด้วยกันค่ะท่านประธานคะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ ตะวันขึ้นก่อนใครในสยามทิวทัศน์งามภูหินด่างหินสามสีภูหินด่างอยู่ในเขตอุทยานภูแห่งชาติภูจองนายอยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามหน้าผาสูงชัน พลานหินกว้างมีถ้ำ หินเรียงรายหินสีขาวหินสีแดงเป็นจุดชมทิวทัศน์มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวและกัมพูชามีนักท่องเที่ยวนิยมขึ้นไปตั้งแคมป์นอนนับดูดาวค่ะเวลากลางคืนและชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามภูหินด่างได้รับคำชมว่าเป็นภูกระดึงของจังหวัดอุบลราชธานีมีทะเลหมอกในฤดูหนาวค่ะดิฉันได้รับการร้องขอจากท่าน นายแผนจันเพ็งกำนันตำบลห้วยขานายสิริชัยสรสาผู้ใหญ่บ้านหนองเม็ก และผู้ใหญ่บ้านทั้ง ยี่สิบสาม หมู่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันของตำบลห้วยขานายชยาหานสมุทรนายกอบตห้วยขาคณะผู้บริหารสมาชิกอบตและชาวบ้านต้องการงบประมาณก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กจากบ้านหนองเม็กขึ้นไปภูหินด่างนะคะระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามลำบากมากค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะอยากให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มดิฉันขอฝากข้อหารือนี้ให้กับท่านประธานถึงอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นพระท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องที่สองค่ะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีค่ะซึ่งใกล้จะถึงแล้วนะคะเป็นวันอสมแห่งชาติพี่น้องอสมทั่วประเทศนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนและอสสอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนฝากทวงถามค่ะอสมและอสสฝากทวงถามเงินเพิ่มค่าป่วยการจากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเดือนละ สองพัน บาทเมื่อไหร่จะได้คะฝากท่านประธานถึงพระท่านชลน่านศรีแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ